สบายดีเจดามเป็นอะไรเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
เป็นอะไร
สบายดีพี่น้องป้องปลา
นี่ก็คือผลงานเขาเองพี่น้องเอ๋ย
ให้มันป้าเนาะ
ย่างกับปะละกาเห็นอยู่เต็มโพนอยู่เฮ้ยเอ้ยว้ายคันแม่นนั้นคันแม่นอยู่เขตกูเองแล้วกูสิห้องจะปากจีก
อันนี้อยู่เขตได้ใช่ไหมเฮ้ย
อันนี้ก็ถิ่นเข้านะเฮ้ยกูก็บอกกล้าปากแต่เนาะ
อืม
ที่จริงนะในใจนะคนจะห้องคือดังๆอืม
ห้องเสียมันขับที่กูนะเคยถิ่นไพ่ก็ได้
เต็มโพนอยู่เฮ้ยเอ้ยก็แม่นไปเห็นผู้เดียวนะเก็บจนเมื่อย
เก็บกระไฟสาร
จักคนวะหาคน เออเก็บสี่คนทำไมเหงื่อเต็มหมดเลยหึมึงนี่
ขีดมาเฮ้ย
หึทำไรหรอ
สวัสดีท่านผู้ชม
ดีจริงเหรอ
จะทำผัดกะเพรา
มึงอย่ากินหลาย พวกพัดพวกทอดนั่น
กินที่ไหนทุกวันนี้กูจะผอมตายอยู่แล้ว
มึงออดมึงอยาก
วันๆหาแต่เห็ดเข้าป่าตื่นมาแต่ตีสี่อดหลับอดนอน เดินทั้งวัน
อืมปานนั้นมึงก็ยังบ่โหลดเนาะพุงน่ะเนาะโอ้
น้ำหนักก็จะน่าจะลดอยู่
เหงามึง
อย่าออกมาให้สักคนเนาะตื่นสวย
โอ้ยเฮ็ดทำมาปีออกเดือนไงเมื่อเช้าเฮ็ดปวกมาได้เฮ็ดทำมาปีกำลังออก
เฮ้ยทางนี้นะมันบ่ซุ่มน้ำนะเขตนี่บ้านศรีวิไลนี่บ้านขะยองบ้านเวินคูนน้ำน่ะในไหนาน่ะเต็ม
อืม อืม
ไหนาเขานั่นแถมในป่าก็ยังเปียกอยู่จักคนไปตกตั้งแต่มื้อใด
ตกมาขึ้นเลย
อันนี้ก็ให้อันนี้ก็ให้แกง
แล้วแหละสะคอนมาพี่
มันนี่แหละเขาจะกินนี่อันนี้
หนู
ผัดกะเพราหมูใส่กุ้ง
จักแล้วหรือยัง
หมูซื้อมาเมื่อวานเนี่ย
พร้อมดูแล้วเอานี่
มันยังไม่ขั้นโฆษณาขั้นแน่
คันขันทันด่างยังยังบ่ได้เขียนสื่อคลิปซ้ำคลิปอีสานของเมือง
บบเขียนก็ได้ขันแล้วก็ลงโลด
มาตีสองผัดนอนผัดอันมาห่มผ้านอนคดกระจอดอยู่มันสะอาด
เขาปิดเขาเปิดมันห้างซ่าอะไรได้มาอื่นนะ
หิวข้าวเด้
ใจเย็นๆ ข้าวจะสุกแล้ว
อืมไม่สี่คน
สุดท้ายก็ยอมให้เธอหลอกอยู่ดี
ผัดกะเพรา
อีร้อย
ไม่จำสักที ว่าเธอคนนี้แหละที่ทำฉัน
เป็นเขาแหละ เออไปปุ๊บนะเลยดึงมาไปหาหน้า
พี่น้องเรากำลังสิเฮ็ดเมนูแลงพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะนั่นน่ะยินตัวว่าว่า
มื้ออื่นน่ะวันศีลเราลดจนลืมพี่น้อง
เตรียมของใส่บาตร
มัวแต่ไปเมา
บ่ตอนแรกอะตื่นมาแต่ละมื้อก็วิ่งหาเห็ดมื้อเช้าเข้าป่าได้ยินเสียงพระเทศน์ประมาณเจ็ดโมงกว่าอ้าวบ่แม่นวัดบ้านนาโมงติวันศีลบ่หรือหยังไงก็
อั่น บ่ได้นอนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ใช่
บัดมื้อแลงค่ำมาผัดได้ยินอีแม่ว่ามื้ออื่นว่าซั่นเอ้า
แต่หิวนอนเดะมื้อคืน นอนตีสาม คืนก่อนน่ะนอนตีห้า
เป็นเพราะ
เมาไง
กลางคืนไม่รู้จะหลับจักนอน
ไปหาผู้บ่าว
เลาะทั้งคืน
อืม
มื้อนั้นก็นอนในเปมื้อนั้นไปนอนในเปใต้เถียง ว่าสิขึ้นไปนอนเถียงประชุมหลานขึ้นนอนอยู่เถียง
ไผ
บักโกลูกอ้าย
อ้าว
กับเมียมัน
อ้าวมึง
ก็เลยไปนอนอยู่เป
มือแล้วก็จะว่า
หัวเมื่อมาตีห้าครึ่ง
นอนในข้างตู้ อั่น เจ๊อำมาลา ตู้ใบญ้องยอนางน่ะ กูย้านตู้ลงมาทับกูก็พอแรง
ตื่นมาตีห้าครึ่งเห็นเอื้อยพายกระเป๋าลงทงวิ่งน้ำเอื้อย เก็บเห็ดต่อ
พี่น้องเอ้ยไปนอนอยู่เรือนอั่น เจ๊กากีพู้นใดมื้อนั้นนะ มาตีห้ามานอนต่อ ลุกตอนเที่ยง
แทบจะมีเวลาพักผ่อนเมื่อวานนี่ก็นอนตั้งแต่เที่ยงยัน
มึงสิพากหยังสาครไปน่ะดีแล้วมึงจึงสิได้ผอม
สี่โมง
อุ๊ย
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีหลังกล้องจ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้บ่าวหมีจะผัดหมู
เฮ็ดอีกแล้วเด้อ
ผัดกะเพราหมูกับ
โอ้อันนั้นนะเบิดบ่
กุ้งค่ะพี่น้องค่ะ
ซอสเอ่อผาเขียวหมด
เราเตรียมเครื่องครบแล้วจ้าเดือดแต่เตรียมไฟเนาะ
ยัง
ผัดหมูกลุ่ง
โอ้นเอาแตะน้ำก็แย่มันเป็นมาอยู่กับตา
กูได้เอามานะบอก
ก็มันหั้นแหล้ว
เย่ยังดี
แต่ยังว่าผู้ชายเนาะ
เอามาคั่ว
ทงกูทงส่งอยู่บ่
เริ่มแล้วจ้า
ยังจะว่าไงไปฉีดเขาก็แพ็คหรอวะไปหาไปฉีดเขาส่งมา
หอมแล้วหอมดิ
หอมมากเลย
มันเป็นใหญ่ๆบ่ละไม
ใส่หมูลงไปจ้า
หมูหนึ่งกิโล
ว้า
โอ้ยโทรศัพท์จะบ่ฮ้อนบ่ละไก่ไฟขนาดนี้
หมูหั่น
แล้วก็มีกุ้งค่ะ มีกุ้งนำค่ะพี่น้องค่ะ
กุ้งเอาไว้ใส่ตามหลังเพราะมันสุกไว
แล้วหอมใหญ่ที่หอมใหญ่ใช่ไหม
ຜັດກະເພົາมันต้องออกเผ็ดๆหน่อยหนึ่ง
อันนี้ไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่าพี่น้องเอ้ยใส่ไว้ตามมาพริกก็ได้
เป็นอะไรสาวเอื้อยหืมอะไร
ไม่มีแรง
ตาย มึงไปอมที่อื่น เอา
เอา
อมอะไรวะ
ผมอียังเอาให้ลูกไปอมยังฮะ
อมเฮดลูกไปพูนอืม
เดี๋ยวเลยเหรอ
ช้าน้ำเดียวหนึ่ง
บ่ทันแล้วเอามา
ไฟกับบ่แห้งบ่แห้งสิ
กูหอมเด้เฮ้ย
หอมเลยเอาอยาก
กูหิวพร้อม
จะหอมใช่ไหม
เจ๊
จีปนเด้อเฮ้ยเฮ็ดอันไข่นะเด้อเฮ้ย
ค่ะ
ใส่ถั่วใหญ่ๆเริ่มมาเอิญนั่น
เอาเกลือไหมเอาเกลือไหมอะเกลือปะ
น้องสุปานีหามาให้
มีหยังกินในเจดำมืดนะ
เพิ่นไปเยื้อง
ยกกุ้งขึ้นดูเฮ้ย
มีแกงเฮ็ดแล้วก็มี
ใด
ยกถ้วยกุ้งขึ้นสิ
ส้มเฮ็ด
ใส่ใส่
เดี๋ยวตัวนี้
อืม
ข้าวดีดแต่เฮิงแล้วหนู
นี่ไงโซ่
มันสุกแล้วข้าวน่ะ
หนู
ฮะ
ข้าวดีดแต่เฮิงหรือยัง
มันอยู่มันมีตัวแล้ว
เก็บเด้อเก็บได้ให้กูออกไปจูดถิ่นนะ
อืมกูเก็บแล้วมึงเจ้านี่กัน
เอาเฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ย
อ่าน้ำตาลเฮาอยู่ข้างในบอก
น้ำตาลให้น้ำตาล
สันออนซอน อันนี้เฮ็ดไข่น้องสปานี
นักร้องเสียงดัง
ลองเสียงดี ไปหาว่าว่าเขาเสียงดัง
เอาก็เสียงดังแต่ว่าเฮ้ยเวลาห้องมันก็ต้องดังแต่ว่า
ไปจีป่นเฮ้ย
เอ้ ย
น้ำตาลใส่เลย
ขี่ผัดกะเพราแบบไม่บอกกันแล้วนึ่งข้าวสามสิบ
หนึ่งลายใช่
ยามใดยามนั้น
มีเศร้านี่นู่นหนึ่งแล้วนู่นก็บริกินน้ำ จะไปกินอยู่ใส่ เอากันนี้พาผู้ชายไปแล้ว
บ่ได้กิน
ตัวเนี้ย
ไปกินต้มไก่อยู่หน้ามันน้องซุปปานี
มีเพื่อนกินเลยได้เรื่อยเลย
มีแห้งยาวเลยได้กินต้มไก่
ไปกินเต้าไก่อยู่เพื่อนเรื่อยอันนะพูน
หอมหัวใหญ่ลงไป
อีลอยมึงอย่าว่าแต่เรื่องผู้ชายหลายอันสู่กูมันเดี๋ยวมันสิแตกตื่น อืม
คอยประทานโทษค่ะ
แม่น แอบแซดนะแอบให้มันเป็นเด้อสูบ่แม่นสิมาจู่โจมกู
เอา
อืม
เอาคือเตะขัดเจะคลองอยู่สาร
ห่วยก็บอกมันก่อนเถื่อเบิ่งเถื่อมันพากันเบิ่งคลิปกูอยู่ได้สาก
บักเก้นนะบักคายขี้หนาวะโทรหาระบ่าวระบ่าวก็บ่หับมันวะ
โทรคงไปได้
โทรไปไอ้บ่าวก็ไม่รับว่าแต่ไปบอกพ่อ
โทรคงไปได้นะ
จ้า
เจ้าว่ามันโทรมาตอนนี้บ่จัก
เอาหน่อยเฮ็ดมาตัวนี้
แข็งเนาะ
คงบ่ได้เปิดเน็ต
โทรมาแต่แต่เช้าๆตรู่มาเช้า
มีอะไรเงินซื้อรองเท้านี่นะ
อืม
โอ้ยไผคือบ่แห้ง
อยากได้เงินซื้อรองเท้า มันสิโทรมาขอเงินนะ
อืม
กินข้าวแล้วซะก่อน
เสียบปากสิผัดลมเป่า
รองเท้าประมาณสามร้อยกว่าบาทรองเท้าสบายสีขาวเลย
บ่ต้องเสียบเฮ้ยมันกว่าปลั๊กไฟนะ อ้าวเบิร์ดนะสปอร์กลัวไม่ถูกกูหายไปไสมันแต่บ่ได้แท้มันมาจุดไฟทำอาหารนี่เอง
เอามันแนวมันพอจุดกระจุดได้เอา
อืม
มื้อนี้เนี่ยบ่ได้นอนดอกเลยเอ้ยกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็
ไปอยู่กรรม
ฮะ
ไปอยู่กรรม
บ่ได้หน่อหมอกหน่อไม้เฮานี่เด้อเฮ้ยเนี่ยนี่
อ่าน้องไม้ก็
ต้มไว้บ่
เก่งเก่งที่แรกแล้วก็ต้ม
เออต้องใส่ไปอยู่กลาง
บ่ได้ต้มตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่งไอ้ข้าวนี้ข้าวเนี่ยต้มน้ำ
อีแม่คือบ่เผาเห็นเลยจังเอาออกมาบ่
กุ้งลงเฮ้ย อย่ามันสุกขากลายหมูนะมันสิแข็ง
เออไปข้านเผาให้เลย แข็งให้หอมแล้วบ่สุก
กูนี่ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งเพลงอยู่
พอแล้วเฮ้ย
ยังจะมาใส่อีกก็กี่ว่า
โอ้ยกูหิวเด้
นี่คือมัน
ไผ่มันบ่แห้ง
อืมแต่ราคามันอะ
ไปเป่ากูได้จะเออเจ๊ดำ
แม่ก็บอกอาสิแกงเฮ็ดเลยเผาอันนี้เผา
อยากมีคนหากับเขาสักคน
ต้องใส่ซองเต้าเต้านุ่งหายไปใส่
เต้าเอาลูกเอา
แต่เฮามันจน
แล้วลงไปไม่น่าบ่ได้เอามาเลย
เป็นคนบ้านนอกคอกนา
มันมันบ่เย็นเอาเจ้าเขาตลาด
อีลอย
ค่ะ
ต้องซ้อมเพลงแหละ ต่อไปเราเป็นนักร้องขึ้นมาเด้
ต้องซ่อมมันเนาะ
เออมึงก็เป็นแดนเซอร์กู
อ้าว โอเคกันเดี๋ยวให้หนูลองนะหนูจะเอาเสียงในละห้องคะเนี้ย
กูสิให้มึงร้องฮะสิแตกยังก่อนหือสภาพเสียงมึงดูสิหืมอืม
ไม่มีเสียงแล้วค่ะ
มันไปสแต็กยังมาบ่หือเสียงจังหายนะ
เจ็บคอตั้งแต่ไปท่าขามเรียนมาแล้วก็หายเลยเสียง
หมูน่ะสุกแล้วเฮ้ย กุ้งลงโลด
สุกแต่หอมหัวใหญ่ไม่สุก
มา
กินดิบแล้วนะ
มันเหม็นขิว
แล้วเฮาจี่เด้
เดี๋ยวหนาเอาหอมลงก่อนด้วยเฮ้ย อันนี้คือ อันนี้คืออารมณ์ของการหิวเออของความหิวเลยพี่น้อง ก็เลยเร่งไง
หน้าห้างครับไปใส่เบอร์
ใจเย็นเย็น
เปิดพัดลม เปิดพัดลมใส่ขาว
เหมาะอะไรทั้งกะดิจะสุกคักบ่สุก
มันสุกเนาะบ่สุกก็ให้มันโตดโลด
เออ นี่ไงส้นฟืน เจ๊ดำ
แปดคนค่ะ
เอาส้นฟืนใส่ลูกวาบ
บริไล่บริไล่เจ้าเข่านะโอเคค่ะ
อีหยังสู
โอเค
หลานเว้าแปดยังบ่เถียงหลานอยู่เนาะเว้า
อ๋อเถียงกันเรื่องตักขะฮงค่ะพี่น้องค่ะหลานสาวว่าแปดเรื่องอัน
พี่น้องเราอยู่กันแปดคนครับ
เออลูกสาวว่าแปดลูกอันชวนแม่ว่าชวนแม่ว่าอันเจ็ดว่าสั่น
สั่มซาว บ่าวหมีน่ารักมากเลยอะทำกับข้าวให้กินด้วยอะ
ตอนเช้ากลับบ้านก็ตีสี่
เอามีดมาเด้อ
การตะกร้อมาอ้าวได้อันนั้น
มึงไม่ได้ทำให้กูกิน
อันนี้เขาไปกินข้าง
กูหิวข้าวกูจะบ่ได้กินกูตอน
อยากก็หากินเอง
กูนะทุกมื้อเนี่ยกูนั่นต้องไปหาอาศัยบ้านอื่นกินข้าวนะ
ปลาตะกร้อ อ้าวนู่น
จาก
อัน
แหละ
ที่เคยทำ
นั้นคือมึง
นู่นตะกร้อ
กับข้าว
เลาะ
มากินน้ำอ่าวนี่เด้
จากที่เคยทำกับข้าวให้กูกิน
ที่มึงไปเลยคือมึงเลาะ กลับมาตีสองตีสามบางวันก็ตีห้า
มึงก็ทำให้กูกินสิตื่นมาน่ะ นั่นนี่ตื่นมามึงกับเมื่อพ่อมึง
เอามีก็ว่าที่กูมาทำให้กินตอนนั้นตื่นมากูก็ไปหาเห็ด
สิหาไปเห็นยังได้เห็นอ่ะพ่อเฮ้ยสุกแล้ว หมูนี่อย่าให้มันเหี่ยวลอย
เอาไปเลยตายแล้วขั้นซ้ำน่ะ
พี่น้องป้องปลายสำนีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ
เอาไปน้ำ
อามาสิบพันเด้อ
ทุกกำลังใจฮะ
เอาไปไว้มีดนะ
ยาสิไปถ่ายคลิปอยู่ในคนแหละ
ไพ่มันบ่หูบ่เฮียง
ลงสิจบคลิปแบบนี้
พัน
ขาถ่ายบ่เฮ้ย
เอามึงนี่
ลงก็คือเก่าแล้วมึงในหอมนี่
ใส่ว่านี่นะ
ได้แล้วอ่ะ
ท่านอ่าว
เป็นอะไรที่แบบกดดัน
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเอากุ้งลงไป
อืม
กุ้งในลงแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วพี่น้องจ๋ากุ้งกิโลละแสนสองหมื่นกะเพราลงไป
เฮ้ยอย่าให้มันสุกแห้งเลยเด้อกุ้งนะ เอาพอสุกหนุ่ม มันสีแข็ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ใส่น้ำมันหอยลงไป